แสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างพันธ์พยัคฆ์จิตรเมืองนนท์นะครับจะปะทะ สามเอ ไก่ย่างห้าดาวครับชกกันในศึกจิตรเมืองนนท์นะครับประจำวันจันทร์ที่ 29 เมษายน ปี 58 ครับ ในขณะนั้นพันธ์พยัคฆ์ 19 ปีครับส่วน สามเอ 32 ครับ พันธ์พยัคฆ์ฝ่ายแดงนะครับสูงยาวกว่าครับจากสมุทรปราการ ส่วน สามเอ ครับฝ่ายน้ำเงินนะครับจากบุรีรัมย์ครับเมืองมวยสับล่างไปครับ ไฟต์นี้เป็นภาคที่ 2 ที่ทั้งคู่เจอกันนะครับภาคแรกก็เป็นพันธ์พยัคฆ์ที่ชนะมาได้ครับแต่ไฟต์ล่าสุดและเป็นการชิงแชมป์ลุมพินีนะครับ มาดูครับภาคที่ 2 จะจบยังไงครับมวยคู่นี้มียกเดียวนะครับ ชกกันในพิกัด 127 ปอนด์ครับเป็นการกินชั่งขึ้นมานะครับเพราะว่าพันธ์พยัคฆ์เป็นแชมป์เฟเธอร์เวทอยู่ครับ เบียดเข้าหาพันธ์พยัคฆ์ยอดมวย3พศครับคนแรกและคนเดียวในขณะนี้นะครับของประเทศไทย ขยับเข้าไปครับพันธ์พยัคฆ์ เบียดเข้าไปครับกระแทกยับสับล่างมาครับ สามเอ สามเอ ก็มวยรุ่นพี่นะครับมวยรุ่นอาก็ว่าได้ครับ แก่กว่าหลายปีเลยทีเดียวนะครับ กระดูกเก่าประสบการณ์ครับ สามเอ ขยับเข้าไปครับพันธ์พยัคฆ์ พันธ์พยัคฆ์ก็ไม่แพ้ใครมา 5 ไฟต์ติดนะครับแพ้ครั้งสุดท้ายก็แพ้ให้ประจันชายครับ แล้วก็แก้มือได้สำเร็จนะครับแข้งซ้ายก้านคอไปครับเรียบร้อยครับ ดูครับ ก้านคอนี้ครับเผลอได้ที่ไหนครับแข้งซ้ายป้าบเข้าไปนะครับเต็มกรามครับ ไม่ไหวครับ สามเอ สามเอ นี่ก็เป็นมวยที่โดนเตะก้านคอบ่อยเหมือนกันนะครับเคยโดนเพชรทวีครับแล้วก็ทักษิณเล็กเกียรตินิวัฒน์เตะก้านคอมานะครับ ก็ไม่เหลือเรียบร้อยครับมาดูจังหวะภาพช้าแข้งซ้ายแข้งนี้ครับ เต็มกรามนะครับ กาดล่วงกาดหล่นนี่เรียบร้อยแล้วเปี้ยงเข้าไปครับ และพันธ์พยัคฆ์ก็เป็นมวยที่เตะก้านคอพอสมควรนะครับบ่อยพอสมควรครับ ก็ไม่เหลือครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ